ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ ก็เจอกันวันนี้นะครับก็จะมา วิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องให้รับชมกันเนาะก็เป็นการวิเคราะห์ หวยลาวพัฒนานะครับ งวดวันศุกร์นะครับศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน 68 นะครับ งวดวัน พุธที่ผ่านมาเนาะพุธที่ 12 พฤศจิกายนนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ เด่นเนาะเด่นมา1นะครับ ส่วน ชุด2ตัวเนาะ2ตัวหรือ3ตัวที่ลุงตั่นวางให้ไปนี่ก็ ถือว่าหลุดไปเนาะ พลาดไป นะครับ1แต้มนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงเนาะแต่ถ้าพี่น้องสังเกตนะครับตัวเลข ในตารางนะครับในสูตร เหมือนกัน <coughs> 2ตัวนี้เนาะในตารางจะมี7เนาะ มี7มี3มี1อยู่เนาะแต่ผลหวย <coughs> ผลหวยนี่มา หลักแสนหลักหมื่นหลักพันเนาะ ก็คือ731เนาะก็ มาเข้าข้างหน้านะครับก็ถือว่าพลาดไปนะครับ ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนี่ยก็อาจจะได้ล่างเนาะในหลักแสนหลักหมื่นเนาะก็ขอแสดงความยินดีเนาะท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันศุกร์เนาะศุกร์ที่14พฤศจิกายน68นะครับ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูการวิเคราะห์ หวยลาวพัฒนาเนาะงวดประจำวันศุกร์นะครับศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน 68 นะครับ การวิเคราะห์สูตรนะครับลุงตั่นก็ยังใช้การเทียบนะครับ ผลลัพธ์ จากสูตร 2 สูตรเนาะก็คือ สูตรเหมือนกัน2ตัวนะครับแล้วก็กลุ่มเลขกำลังวันเนาะ ก็ถือว่า ใช้รูปแบบนี้มานานนะครับตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์เนี่ยก็ถือว่า เดินดีมาโดยตลอดเนาะ ก็อยู่ที่มุมมองการนำตัวเลขมาวางเนาะ บางท่านก็อาจจะ มีความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับ อาจโชคดีกันมา เรื่อยๆนะครับอันดับแรกนะครับลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์มา วางในตารางกันก่อนเนาะมาเริ่มที่สูตร เหมือนกัน2ตัวนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับแถวที่1นะครับได้2นะครับ แถวที่2ได้7เนาะ แถวที่3ไม่ได้0นะครับ อันนี้ก็เป็น ผลลัพธ์เนาะ ทีนี้ก็จะเอา ผลลัพธ์ที่ได้จากการวิเคราะห์เนาะมาบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ2ฝั่งนี้เป็น3เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น1นะครับ7 7แล้วก็8นะครับตัวนี้ก็จะเป็น6เนาะ0 0แล้วก็1นะครับตัวนี้ก็จะเป็น9เนาะ แล้วก็มาที่ เลขกำลังวันนะก็จะมีกลุ่มเลขเด่นนะก็จะใช้ตารางข้างบนในการวางตัวเลขเนาะ รองลงมาก็จะใช้ แถวที่2นี้นะครับ ตัวเด่นที่มาบ่อยที่สุดนะครับเริ่มต้นที่4เนาะ4 5นะครับ แล้วก็7นะครับ รองลงมาก็จะเป็น0นะครับ เป็น0เป็น6เป็น2นะครับแล้วก็9นะครับ อันนี้ก็คือกลุ่มเลขกำลังวันเนาะ ตัวที่ เหมือนกันในตารางก็จะมี0นะครับ มี0มี2เนาะมี2มี6นะครับ มี7แล้วก็9นะครับ ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ทีนี้ก็มาดูเด่นเนาะ เด่นประจำงวดวันที่14 พฤศจิกายนนะครับก็จะมี0เนาะ มี0มี2นะครับ4แล้วก็7นะครับ ทีนี้ก็ลองมาจับชุดดูนะครับ จับชุดก็คือ ชุด2ตัวนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ ก็จะมี05เนาะ05 40นะครับ49 54 72 73นะครับ 73 76 79 81เนาะ92นะครับ นี่ก็เป็น ชุด2ตัวเนาะ ทีนี้มาดู3ตัวนะครับ3ตัวก็จะมี0 7 2 0 7 2 1 8 1นะครับ2 7 6 6 5 4นะครับ แล้วก็6 9 2อันนี้ก็เป็นชุด3ตัว2ตัวแล้วก็กลุ่มเลขเด่นเนาะที่วิเคราะห์ได้จาก ผลลัพธ์ใน2ตารางนี้นะครับพี่น้อง FC ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะในการวิเคราะห์นะครับกลุ่มตัวเลขให้กับ พี่น้องได้รับชมนะครับลุงตั่นก็ยังใช้ รูปแบบนะครับหรือว่าการ เทียบนะครับ ผลลัพธ์จากสูตร2สูตรเนาะก็คือ ผลลัพธ์จากสูตรเหมือนกัน2ตัวเนาะแล้วก็กลุ่มเลขกำลังวันนะครับ ซึ่งก็ ใช้รูปแบบนี้มานานนะครับ ใช้มานานแล้วก็พี่น้องก็คุ้นเคยกันนะครับ ตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์ที่เอามาวางในตารางให้กับพี่น้องได้รับชมในแต่ละงวดก็ถือว่า เดินดีมาโดยตลอดนะครับเพียงแต่ว่าการดึงตัวเลขมาวางให้กับพี่น้องได้รับชมเนี่ยก็อาจจะ ไม่ตรงตำแหน่งเนาะแต่ท่านที่ มีความคิดเห็นที่แตกต่างและจับชุดเพิ่มเติมเนี่ยก็ โชคดีกันมาโดยตลอดนะครับ ก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณน้อง FC ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ